สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 32 ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดี อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ วันนี้ทางพิพิธภัณฑ์นะครับนำวัตถุมงคลมาให้ทุกๆท่านได้ศึกษาร่วมกันครับ วันนี้เป็นวัตถุมงคลนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ แต่ที่ผมนำเสนออยู่นี้เป็นพิมพ์ล้อนะฮะ ล้อเลียนนะฮะ ล้อเลียนเลียนแบบนะครับ ของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ครับ นะครับ หลวงปู่ทิมนั้นออกวัตถุมงคลที่เป็นลักษณะพิมพ์ล้อนะฮะ หรือล้อเลียนหรือเลียนแบบนะครับ ของเกจิชื่อดังหลายๆ ท่านหลายๆ องค์นะครับ หลายๆ ลักษณะพิมพ์พระนะครับ มาดูกันครับว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ รู้สึกจะเป็นรุ่นหลังเตารีดนะครับ มาชมกันนะฮะว่าลักษณะเป็นอย่างไรครับ ลักษณะโดยทั่วไปก็เหมือนพิมพ์ทรงของนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปกติก็คือด้านหน้าองค์พระนะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนั่งอยู่บนฐานบัวนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี้เป็นเรียบนะฮะ เป็นเรียบแล้วก็มีรู้สึกจะมีจานมือนะฮะ เป็นจานยันต์ห้าหลวงปู่ทิมนะครับ นี่คือวัตถุมงคลพิมพ์ล้อนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ซึ่งเป็นเนื้อเมฆพัดครับ ครับ วันนี้นำวัตถุมงคลพิมพ์ล้อนะครับ หลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ โดยล้อเลียนนะครับ พิมพ์นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะฮะ พิมพ์หลังเตารีดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ